นี่อุ้ย
อ๋อหิวโ
เยอะแยะเล
นี่ดาม
ห
this is where
ย
น่ากินน่ากินจัง
we eat นะ
ใช่ใช่
เลยอ่ะ
นี่เลย
ใช่ ฝรั่งตื่นเต้น
ฝรั่ง
Hey.
ไหม
you want to eat?
Yeah, I'm hungry. What kind of shop is this?
No, this is a ข้าวแกง shop.
อ๋อ yeah, in English นะ I think I remember นะ curry and rice shop
Oh, okay.
No, Thai food
ฮะ
Oh.
ไม่ใช่อาหารเกาหลี
อะไรไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่นี่นี่
ไม่
curry and rice เนี่ยนะ ก็คือฉันพูดว่า curry and rice เนี่ยก็คือ curry ก็คือแกงกะหรี่
อ่ะ
Huh.
ส่วน rice ใช่ไหม rice
Oh,
rice
นี่ไงไรหากินยากยาก
how?
อ๋อ
Oh, here.
อ๋อ
Here's some lice.
ต้อง
ไม่ใช่ลิง no, อ๋อ
rice rice
rice อ๋ออ๋อ
rice
Oh,
ข้าว
ข้าวข้าว ข้าว so curry and rice ก็คือข้าวกับแกงต่างๆ
rice, right. Oh, rice.
ก็คือ curry and rice เข้าใจเปล่า
Oh, curry and rice.
ใช่
So ฝรั่งอยู่จะเรียกร้านนี้ว่ายังไง
Oh, okay. So this is a curry and rice shop.
อันไงเห็นไหมฝรั่งพูด
ได้ถูกต้อง
Curry and rice shop.
ถูก
แล้วไม่ใช่เกาหล
อ๋อตกลงคือร้านข้าวแกงใช่ไหม
ี
ข้าวแกง
นี่คือร้านข้าวแกง
Okay.
curry and rice shop
ใช
อ๋อ
ว้า
่
อะไร
curry and
Oh,
กินอะไร What do you want to eat, man?
rice shop
What?
what do we got? Huh?
มีเยอะแยะเลยฝรั่ง
ใช่นี่ไหม
Oh,
นี่ไหม
what's that?
อันนี้เหรอเอาอันนี้อร่อยเลย
What are these?
Two fish.
No, two fish. No. You've got to count them. Not, not, not 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Not two fish,
ก็
eight fish.
eight two fish ไง
Eight. Oh.
ใช่สลับดิ
eight fish two fish two
สลับ fish too
Oh, ไปตกปลาด้วย
ฟิกชู
Fish too.
fish too
I want to fish too.
ไม่ใช่ No, I don't want fish too. Similar to the tuna, similar to tuna เขาเรียกปลาอะไร
Oh, it's like tuna. Oh, like tuna
Yes
Similar to
fish.
ไอ้ ปลาไอ้แม็กอะไรแมคโดนัลล์หรืออะไรอย่าง
Like tuna fish.
ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ แม็กเขาเร็ว
ใช่ mackerel เนี่ยเขาส่งภายใน 30 นาทีจะบ้าเหรอ
วิ่งพูด อ้าว
mackerel mackerel
Mackerel. Oh, mackerel.
mackerel
Oh, it's a type of fish, right?
อ๋
yeah, type of fish.
อนี่แหละ
Oh,
Yeah, ปลาทูเนี่ยเรียก
okay.
ใช่
mackerel mackerel
นี่เนี่ยพี่เมืองไทยนะมันเนี่ยเป็นปลาที่ปากเล็ก
Whew.
คือปลาทู
Oh, okay.
ปลาทู
Smallmouth.
ถ้าปากใหญ่เป็นปลาวาฬ
<laughs> Oh, okay.
โอเคโอเค
ปลาทู
Well,
Yeah.
นี่อร่อยอร่อยชัวร์
อันนี้อร่อยมากเลย
oh, what's this?
This is in Thai we call ข้าวคลุกกะปิ The
Gabi.
shrimp paste.
Shrimp paste.
Oh, shrimp paste.
Chili paste ก็คือน้ำพริกใช่ไหม
น้ำพริก
น้ำพริก
You know น้ำพริก
Oh, น้ำพริก Nah, yeah, I know.
น้ำพริก yes โอเค
Yeah.
แต่ถ้ากะปิก็คือ shrimp paste
อันนี้ก็อร่อยนะฝรั่ง
คืออะไรอะคะ
Oh, tofu, right?
อันเนี้ย
ฮะ
ฮะขนมถ้วยฟูไม่มีขนมถ้วยฟูฝรั่งอันนี้
Tofu.
เต้าหู้
เป็น
No.
เต้าหู้ you know เต้าหู้
ข้าว
No, this is
No ถ้วยฟู
tofu.
ถ้วยฟู
Tofu, tofu. You know, tofu. You've heard of it, right?
อ๋อ tofu is mean เต้าหู้
Tofu.
อ๋อเหรอ
Ah, เต้าหู้ yeah.
อ๋อ
เต้าหู้อ๋อ tofu อ๋อ
Oh, yeah, เต้าหู้.
อ๋อ tofu
tofu. And this is oh, this one is a catfish.
What about that? What's that?
ปลาแมว
Cat.
แอบ
Yeah,
catfish.
จากปลา
right?
แอบ catfish
ปลาดุก
แอบ
ถูกแล้ว
อ๋อ
Okay.
ปลาดุก
catfish คือปลาดุกเพราะมันมีหนวด
ปลาดุก Okay.
catfish catfish catfish
Okay, catfish, yeah.
อันนี้อาดัมนี่อะไร
Ground pork.
หุย
อ้าวแย่แล้วป้าจ๊ะถ้ามันตกพื้นแล้วอย่าเอามาขายนะไม่เอา
Ground pork. No, <laughs>
ป้าครับป้าหมูตกพื้น
no, that's
ตกไปแล้ว
ไม่กินนะป้า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นคือพื้นอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้แปลว่าบดนะครับแบบgrind ช่องหนึ่งครับ ช่องสอง ground pork ช่อง
อ๋อ
อ๋อ
สามก็ ground เหมือนกันนะครับ
อ๋
เข้าใจแล้ว
ground pork
อ
แสดงว่า ไอ้ที่เขาเรียกว่า
ground pork
ground pepper เนี่ยคือไม่ใช่พริกไทยมาจากพื้นแต่คือพริกไทยบด
ถูกต้องครับ yes,
อ๋อ
ground pork.
มีคำอื่นไหม ground pork ก็มี มิ้น
Ground pork.
อะไร mincy อ่ะ minced แต่
มินซ์เหรอมิน
minced pork เห รอ
Oh, minced pork.
อ๋อ
Yeah, minced pork.
อ๋อ
ground pork อดัมอัน
Yeah, minced.
อันนี้เด็ด
นี้เนี่ย star egg
อ่า
โอ้ไข่ดาราเป็นคนทำอ่ะ ไข่ดารา
โอ้
โอ้
เอ้ยไม่ใช่อ่ะไข่ทอดอ่ะ
อ่า
ไข่
extra
egg star ไหม
เออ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 
ช่วยไหม เราต้องคิดอย่างเงี้ย
เนี่ย what you call this in English อ่ะ how do you say
อ๋อ อ่ะ
ไข่
this อ่ะ
Fried egg.
ไข่
อ๋อ
ดาวอ่ะ
Fried egg.
ไข่ทอด fry egg
Fried egg.
แล้วไข่ต้มอ่ะ
ต้ม is boiled egg.
boil egg อ๋อ
Yeah, boiled egg. Boiled egg and fried egg.
อ๋อ
This is a fried egg and ต้ม is boiled egg.
อ๋อ
แล้วไข่หล่นนะไข่หล่น
ไข่หล่นอ่ะ
An egg falls on the ground.
broken egg
Oh, broken egg.
ไข่แตก
ไข่
Okay, bro.
อ่ะไข่แตกอ่ะ
Okay, ไข่แตก Okay.
A variety of food อาหารหลากหลายเป็น variety เลยนะลองฝรั่งกินอะไรดีวันนี้
What would you like to eat อะไรนี่อันนี้นี่เว้ย
อ่า
อร่อยทั้งนั้นเลย
เนี่ย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้ยฝรั่ง
ป้าเคลียร์กันเองนะเคลียร์กันเองนะ
โอ้ยบอกตั้งนาน
อุตส่าห์อธิบายตั้งนานอาหารก็เยอะแยะอยากกินก๋วยเตี๋ยว
Hey, I want to eat some noodles. Noodles. Noodles.
คุณผู้ชมครับคำแรกก็คือข้าวแกง curry and rice อาจจะฟังดูเหมือนกับข้าวเกาหลีก็คือ Korean rice เพราะภาษาอังกฤษคำไหนที่เริ่มต้นด้วย a e i o u อย่างเช่นคำว่า and เนี่ยนะครับ มันก็จะมีการเชื่อมเสียงกัน ดังนั้น curry and rice อย่าระวังนะครับ อาจจะไปฟังเป็นข้าวเกาหลีก็ได้ และคำว่าข้าวเนี่ยนะครับ ก็ต้องออกเสียงตัว r ให้ชัดๆนะครับ rice นะฮะ rice เพราะถ้าออกเสียง lice เป็นเสียงตัว l หรือเสียงคล้ายๆลอลิง ฝรั่งทั้งโลกเขาจะฟังว่าเหานะครับ rice นะฮะ rice ต่อไปเนี่ยนะครับเรามาดูเรื่องปลาสักนิดหนึ่งครับ ปลาสองชนิดที่เรากินกันบ่อยๆ ก็คือปลาทูกับปลาดุก ซึ่งปลาทูก็คือ mackerel และปลาดุกก็คือ catfish นะครับ ออกเสียงได้ดี catfish ถ้าออกเสียงไม่ดีจะกลายเป็น cat feet เดี๋ยวฝรั่งอาจจะฟังเป็นเท้าแมวก็ได้ หมูสับหรือหมูบดนะครับก็คือ minced pork หรือว่า ground pork ถ้า minced pork ก็คือจะเป็นหมูสับไปหน่อย ส่วนถ้า ground pork ก็จะเป็นหมูบดนะฮะ แต่ส่วนมากเขาก็จะใช้แทนกันได้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีกะปิกับน้ำพริกครับ shrimp paste กับ chili paste นั่นเองครับ เพราะ paste เนี่ยภาษาอังกฤษก็จะแปลว่าเอาไปป้าย ดังนั้นมันจะเป็นอะไรที่เหนียวเหนียวไปป้ายได้ shrimp paste ก็คืออะไรที่ทำมาจากตัวกุ้งเล็กๆ ก็คือเคยใช่ไหมครับ ส่วนน้ำพริกก็คือ chili paste เรามาลองดูไข่ 3 ไข่กันดีกว่าครับ ไข่ดาว fried egg ไข่ต้ม boiled egg และไข่เจียวก็คือ omelette 3 ไข่ที่พี่น้องชาวไทยทานกันบ่อยๆ และสุดท้ายนะครับก็คือ a variety of food. A variety of food ก็คืออาหารหลากหลาย และถ้าเราอยากจะถามฝรั่งว่าอยากจะทานอะไร ถามเขาว่า What would you like to eat? คุณอยากจะทานอะไร เพราะมันจะสุภาพกว่า What do you wanna eat? ที่จะแปลว่าอยากกินอะไร What would you like to eat? คุณอยากจะทานอะไร What do you wanna eat? อยากกินอะไรนะครับ